เนี่ยไหมเนี่ย
ของพี่เนท พี่เนทอายุเยอะกว่าผม
อีกเขาบอก
กองเหนียวพี่ตีผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสดี
ับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
แนะนำตัวกันก่อนแนะนำตัวกันก่อน
ครับผมสวัสดีครับเนสเสียภพครับผม
ครับผมสวัสดีครับเจเจราชพลครับ
ครับคิมพงศธรครับ
สวัสดีครับลาเต้ครับ
จากซีรีส์เรื่อง
พบเธอครับ
พบเธอครับผม
กับพีเรียดเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ครั้งแรกของดูมันดีเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ความยักษ์ความใหญ่ยังไงบ้างคุณเนส
ก็จริงๆฟอร์มยักษ์ฟอร์มใหญ่ยังไงก็ ต้องบอกว่าก็ รอมานานแล้วแหละครับผมแต่ก็คือทางผู้ใหญ่บอกเลยว่าฝากบอกด้วยว่าได้ดูปีนี้แน่นอนครับผมแต่ว่าปีนี้เมื่อไหร่ก็ปีนี้แหละครับผม ใช่ใช่แต่ต้องบอกว่าทางผู้ใหญ่ก็คือเหมือนกับจะส่งพวกเราสี่คนเนี่ยครับผมไปเหมือนกับไปเรียนเรื่องการพูดด้วยแล้วก็เวิร์กช็อปด้วยครับผมเหมือนกับ prepare ก่อนที่จะถ่ายทำจริงครับผมแล้วก็เห็นผู้ใหญ่ก็บอกว่าจะเปิดกล้องประมาณกลางกลางปีนี้ครับผมใช่ครับผม
มีเห็นบทหรือยังคะแบบได้อ่านบทได้รู้ถึงตัวละครหรือยัง
จริงๆยังครับบทน่าจะกำลังทำอยู่ครับผม
เจ๊คะ ไงเจ๊ตื่นเต้นไหมลูก
พร้อมแค่ไหนครับพร้อม
อะไรครับผมรู้สึกเต้นตื่นแล้วกันครับ
เอา
อืม
เออถ้าตื่น
เขาอยากจะ
ตื่น
เต้น
เล่น
เต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นผมว่า ทุกคนเดี๋ยวมันจะซ้ำ
อ๋อ
ผมอยากฉีกนิดนึงครับก็เอาจริงก็รู้สึกแบบว่าตื่นเต้นมากๆครับผมเพราะว่ามันก็แบบโอ้โหเมื่อกี้เอาจริงๆมันเป็นการดู
อืม
teaser ครั้งแรกพร้อมๆกับทุกคนเลยครับคือเรายืนดูอยู่ตรงข้างล่างก็มุมมองก็จมูกเบี้ยวๆหน่อยเนาะเพราะว่าภาพมันมืดๆแต่ว่าแบบ
ใช่ครับใช่พวกเราเพิ่งดูครั้งแรก อืม จอใหญ่อืม
เมื่อกี้คือมีคนหลั่งน้ำตากันเยอะมากๆนะครับใช่
ก็คือ
แล้วเราหลังไหมคะลูก
ก็คือผมเองเนี่ยแหละครับแล้ว
เรานั่นแหละ
ไม่
ก็พี่คิมด้วย
เรานั่นแหละ
ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้สองคนนี้เขาบอกไงว่าเฮ้ยพี่เน็ตอยากร้องไห้นะอยากร้องไห้นะสรุปว่าสองคนนี้เป็นคนที่แบบน้ำตาซึมเอง
ใช่ครับผม
ทำไมคะเรื่องราวมันน่า สงสารแล้วคะลูก
จริงๆแล้วผม
พี่เนทครับ
มันใช้คำว่าซาบซึ้งดีกว่าครับผมรู้สึกว่ากว่าที่เราจะมาถึงจุดที่มี pilot ตัวนี้ได้ครับมันผ่านอะไรมาเยอะมากๆจริงๆครับผมรู้สึกว่า เราต้องเจอไม่ลองครับไม่ลองเราจะ เจอ หลายอย่างจริงๆเจออุปสรรคเจอความกดดันเจอ สิ่งที่เราไม่คาดคิดว่าเราจะเจอ ความยากในการทำงานบางอย่าง
ใช่
nature อะไรหลาย ๆ อย่างที่เราต้องปรับหรือว่าการทำงานร่วมกับคนอื่นหลาย ๆ อย่างที่ รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ ท้าทายมาก ๆ หรือ รวมถึงหลาย ๆ อย่างแหละเราก็ เป็นคนที่ กดดันตัวเองง่ายด้วยหรือว่าเครียดง่ายด้วยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าบางทีเนี่ย มันยากมาก ๆ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมมั่นใจมาตลอดคือก็ต้องขอบคุณเขาจริงๆพี่เน็ตที่แบบไม่ว่าทุกครั้งที่ผมจะเกิดปัญหาอะไรหรือว่าผมจะเศร้าแค่ไหนจากการที่จะเลือกยืนตรงนี้ พี่เน็ตก็จะคอยจับมือผมแล้วก็ คอยแบบให้กำลังใจอยู่จริง ๆ ไม่ว่าทั้งต่อ หน้าหรือลับหลังใครๆก็ตามแล้ว ใช่ใช่เพราะว่าเขาก็จะเป็นคนที่รับฟังผมแล้วก็ เขารู้จังหวะที่แบบรู้ว่าจังหวะนี้ไม่ควรที่จะกดดันผมเพิ่ม แต่ว่าตอนหลังถ้าผมอะไรต้องปรับเปลี่ยนอะไรเขาก็จะมาบอกทีหลัง เป็นคนที่ใจเย็นกับผมมากๆ ก็ต้องขอบคุณพี่เนทมากๆครับผม
ครับ
ในตอนนั้นมันมีแบบท้อไหมว่าแบบเอ้ยทำไมเราต้องมาเจออะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ ท้อครับ เพราะว่า เอาจริงๆผมก็รับมือไม่ทันนิดนึงหมายถึงมีเรื่องบางอย่างที่แบบว่าเราเป็นมัน culture shock แล้วกันครับ แต่ว่า เรารู้สึกว่า เฮ้ยแต่ว่าเรามองไปอ่ะจริง ๆ แล้วอ่ะพี่ๆหรือทุกๆคนที่คอยให้กำลังใจเราอ่ะเยอะกว่านั้น มาก ๆ แบบว่าทุกคนแบบ ให้กำลังใจผมจริงๆ ทุกคนให้ความรักกับผมโดยที่แบบ แค่ผมเลือกมายืนตรงนี้เขาก็รู้สึกปกเขาเรียกว่ากางแขนที่จะปกป้องผมแล้วก็ให้ความรักกับผมมากๆ นั่นเป็นจุดที่ทำให้ผมรู้สึกท้อทีไรอะผม ก็กลับไปดูพลังบวกแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเรา จะไม่อยากทำให้พี่ๆผิดหวังเท่ากับ ให้สมกับความรักที่เขาให้มาให้กับเรา
ใช่แต่นี่ต้องบอกว่าคือพอทุกคนได้ดู pilot อะผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นความสามารถของเจเจ เพราะว่านี่รู้สึกว่า
ใช่ครับ
ต้องขอบคุณเจเจเหมือนกันที่แบกพี่
โอ้ยไม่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 นะครับ
เราเล่นไม่เพราะว่าด้วยความที่แบบคือเจเจมาทำให้เหมือนกับเออแบบตลกขึ้นเยอะ
มีสีสัน
ใช่มีสีสันเอา <laughs> อ๋อเหรอใช้คำผิดเหรอมีสีสันขึ้นเยอะใช่
มีสีสัน มีชีวิตชีวา
แล้วก็ต้องบอกว่าถ้าไม่ใช่น้องเต้หรือพี่คิมหรือเจเจหรือเนทอย่างเงี้ยนี่ก็รู้สึกว่ามันคงไม่ออกมาเป็นแบบ pilot ที่ทุกคนได้เห็นใช่ครับผม เต้ขอบคุณครับ
พี่คิมก่อนพี่คิม
ครับ
อ่ะคิมเพราะว่าคิมเองก็เสียน้ำตาเหมือนกัน
ยังเลย
ก็จริงๆ คือตอนแรกที่พอรู้ว่าเราได้เล่นเรื่องนี้ไงครับ ก็กดดันตัวเองนิดนึง เพราะว่ามันดูแล้วมันยากสำหรับเราเพราะเป็นเรื่องแรกด้วยไงครับ แล้วก็กลัวว่าความสามารถเราจะไม่ถึงแล้วแบบว่าคนที่เขารอดูเขาจะผิดหวังหรือเปล่าอะไรครับแบกอะไรอะไรอย่างเยอะมาก แล้วก็ ดีครับที่ว่ามีพวกเราสี่คนเงี้ยพอเหมือนกับเป็นอะไรที่ลงตัวเนาะพอแบบเราได้ ทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยมันก็ช่วยกันแบบ เพิ่มพลังบวกให้กันครับช่วยกันซ้อมช่วยกันฝึกช่วยกันให้กำลังใจกันก็เลยแบบจนมาถึง pilot ตัวนี้จนแบบสำเร็จมาได้ครับผม
ลาเต้ให้กำลังใจเขายังไงเพราะว่าแบบเนาะเวลาที่มันเป็นดาวๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ ผมก็เคยมีประสบการณ์มานิดนึงก็
นี่
โชว์เลย
เออโชว์เลย
ผมก็มีประสบการณ์นิดนึงแบบก็แนะนำเขาได้หน่อยแต่ว่า
อ่า
ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับ <laughs> ก็พอให้เขาแบบรู้สึกดีขึ้นได้ครับ ใช่
แต่ทุกครั้งที่แบบว่าเวลาเขาเห็นคิมร้องไห้อย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนที่เข้ามาปลอบตลอดนะ
ใช่รู้สึก
แบบ ด้วยคำพูดที่แบบว่าทำให้เรายิ้มได้อ่ะเฮ้ยร้องทำไม
คือ
อ่าร้องทำไม
ไหนไหนทำให้ดูหน่อยซิไหน
เราทำไมโตแล้ว
ไม่คิดต้องร้องไห้ก่อน
เออ
เราทำอย่างนี้เหรอ
ประมาณนี้ครับ
ก็มีเสียงแมวนิดนึง
ใช่เสียงปกติครับ
บ้านนู้นน่ะ
ครับ
บ้านนู้นเขา
ยังไงนะครับ
support กำลังใจกันยังไง
เพราะว่าคุณเป็นแนวแบบกางปีกปกป้องตลอดเหมือนกัน
เอาจริงๆผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขี้บ่นครับเหมือนกับด้วยความที่แบบเราแบบแนะนำเขาอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเจแบบทำอย่างนี้ดีไหมแนะนำอย่างเงี้ยครับผมจะเป็นสายแบบขี้บ่นมากกว่าใช่เหมือนกับเราก็อยากให้น้องเหมือนกับเออไปในทางที่ดีอย่างเงี้ยครับผม
แต่พี่เน็ตก็มีปอบใช่ไหม
ใช่แต่ผมมีคูปองห้ามบ่นเลยครับผม
ใช้เลยไหม
ไม่อ๋อเล่าเองดีกว่า
อ๋อไม่คือตอนนั้นวัน พบเธอไง
น่ารักมาก
ขอสั้นๆกันนะครับผมมันจะเป็นเหมือนกับวันวาเลนไทน์ครับผมให้เหมือนกับคูปองน้องว่าแบบเออห้ามแบบพี่จะหยุดบ่นนะถ้าน้องใช้กับพี่อย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนกับว่าเออถ้าเจเจทำอะไรผิดพี่จะให้อภัย
อ่า
อันนี้น่ารักมาก
โอ้ยมีหลายอย่างเลยครับผม
คูปองใช้ได้กี่ครั้ง
ใช่โอ้ยมีหลายหลายประเภทแต่ว่าใช้ได้ครั้งเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่า
ครั้งเดียวพอครับ
คูปองขอโทษน่าจะไม่ได้ใช้ เพราะว่าผมไม่เคยผิดนะครับ
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้
พี่เนทเธอจะยอมแพ้ตรงนี้เลยเหรอ
ฮะเดี๋ยวก็รู้แล้วกัน
อ่า
เขาก็มีผิดเหมือนกันแต่ว่าเข้าใจเข้าใจ แต่ว่าขอวนมาพบเธอได้ไหมครับขอวนมาพบเธอหน่อย คือจะบอกว่าคือผมมาขอพูดถึงน้องเต้หน่อยเพราะว่าจริงๆอ่ะคือจากที่ผมกับเต้ได้ร่วมกันมา2เวอร์ชันแล้วก็รู้สึกว่าเวอร์ชันเนี้ยเต้มีความที่จะแบบเหมือนกับทำการบ้านกับตรงนี้เยอะมากก็ผมเห็นถึงความตั้งใจของน้อง มาตลอดแล้วผมก็พูดกับน้องตลอดว่าเหมือนกับเออเราอ่ะจะทำไปด้วยกันนะแบบพี่รู้แหละว่าเหมือนกับเต้แบบเออแบบอาจจะแบบเหนื่อยหรือท้ออย่างเงี้ยแต่เนี่ยก็รู้สึกว่าเออสุดท้ายแล้วเราเริ่มตรงนี้ด้วยกันเราก็ต้องไปด้วยกันอย่างเงี้ยใช่จะบอกว่าน้องเก่งมากครับ
ใช่ครับ
แปลว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาสี่คนนี้คือเจอมาแบบหนักเหมือนกัน
คนละรูปแบบ
คนละรูปแบบดีกว่าครับผม
ใช่รูปแบบ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวนะ พูดยาวทั้งหมด ไม่ แต่ว่ามันก็ต้องมีครั้งที่แบบสี่คนคอย up ตัวเองใช่ไหมว่าแบบ
ใช่
ใช่
เออจะผ่านยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แต่
มีไหม
จริงๆพวกเราอ่ะคุยกันตลอดครับว่าแบบเออพวกเราอ่ะเวลาจะทำพบเธอเนี้ยเรารู้สึกว่าเราสี่คนอยากสนิทกันจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าอยากพาไปด้วยกันหมดไปแฟนมีตหรือว่าไปทำกิจกรรมที่แบบเกี่ยวกับพบเธอเรารู้สึกว่าเออเราอยากแบบไหนๆถ้าสมมติเราจะมีชื่อเสียงหรือไม่มีชื่อเสียงอ่ะเราอยากพาไปทั้งสี่คนอย่างเงี้ยครับผมใช่
ซึ่งขอชมพี่คิมเพิ่มนิดนึงครับ คือพี่คิมจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงมาก หมายถึง
แต่ร้องไห้อะนะ
วุฒิภาวะนะหมายถึงเฉพาะวุฒิภาวะวุฒิภาวะ
ผู้ใหญ่ก็ร้องไห้ได้
ใช่วุฒิภาวะก็คือหมายถึงว่า ผมรู้แหละว่าเขาก็เครียดเหมือนกับพวกเราทุกคนเหมือนกัน แต่ว่าบางทีอะเขาอะก็จะรับบทเป็นนางปอบ หมายถึงว่า
อันนี้
เป็นคน
นางปอบนี่คือ
นางปลอบปลอบ
อ๋อโอเคโอเค
ใช่คือแบบว่าผมรู้แหละว่าจริงๆลึกๆก็พี่คิมก็เครียดเหมือนกัน หรือว่ากดดันเหมือนกัน แต่ว่า ในท้ายที่สุดก็คือพี่คิมก็คอยที่จะแบบ support น้องๆเสมอขอบคุณมากครับ
ครับ
ฉันรู้แล้วว่าเรื่องนี้มันต้องเลิศแน่
โอเค
สาธุครับ
ก็คือน่าจะได้ดูปีนี้
ใช่ครับ
อ่ะให้ฝากนิดนึงค่ะ ให้อดทนรอกันนิดนึง อีกนิดเดียว
ได้
เจเจเลย
ก็ฝากซีรีส์เรื่องภพเธอด้วยนะครับ รับรองว่าเรื่องนี้พวกเราตั้งใจทำกันแบบสุดยอด production สุดยอด การแสดงสุดยอดไหม
สุดยอดครับ
สุดยอดแล้วแล้วก็ทุกๆอย่างก็คือเราจะตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดครับแล้วก็ฝากด้วยครับภพเธอปีนี้แน่นอน
สุดยอดสุดยอดสุดยอด ครับใช่ครับ
2025 ครับผม
ฝากพวกเธอด้วย
ครับ
ฝากด้วย
ครับ
ฝากด้วยครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
เลิศมากคุณนะ
ได้ดูกันยังครับยังใช่ไหม
ที่นั่งปล่อย
<laughs> อะไรครับ